สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เดือนเองจ้า เดือนจากช่อง Duean in Germany นะจ้าเด้อ มื้อนี้สิมาเก็บ บักอื้อจ้ะฟักทอง มันอากาศมันเย็นแล้วจ้ะ เลยต้องมาเก็บ บ่เก็บบ่ได้เดี๋ยวมันจะเน่าแต่มันยังอ่อนๆอยู่เด้ มันตายหมดแล้ว สวนจะเข้าสวนมื้อนี้พาไปเบิ่งห้องคนอีก นี่จ้ะ เน่าหมด <laughs> นี่ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง โอ้ลูกนี้ก็งาม มันลูกหนึ่ง ชืบจ้ะ แล้วก็จะมาเก็บบักพริกน้ำจ้ะ เห็นอยู่สองสามหน่วยข้างนอกน้ำ จะมาเก็บพริกด้วย นี่จ้าพริก เก็บไปรอบนั้นก็ยังหลายอีกอยู่ยังเหลือหลายอยู่ เก็บแต่ลูกสุกก่อนๆก็ได้บ้าเนี่ย วันนี้มันมีแดดก็สิบ่ทันเก็บไอ้ลูกเขียวอีกดอก เก็บอันลูกมันสุกๆก่อนเนี่ยจ้ะ เผ็ดมากๆเลยพริกตัวนี้ พันนี่ นี่จ้ะ อุ้ยเสียดายบ่หนาหนาวเร็วเลย บ่หนาอากาศเย็นเร็วเลยจ้ะ อืม เขียว เยอะแยะเลย ผักแป้นจ้ะ <laughs> นี่ผักแป้น อุ้ย แดด หันอวยหันไหม นี่จ้ะ ผักแป้นของเรา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตัดไปสองสามรอบแล้วจ้ะมันเหลืออยู่นี่ว่าท่านตายเลย ก็คือพริก เหลืออยู่ อากาศมันเย็น ต้องเริ่มเก็บแล้วมันเป็นน้ำแข็งแล้วจ้ะยามเช้านี่ มาจ้ะมาตัดมาเก็บบัดนี้ มันอ่อนอยู่ ว้าว สวยจ้ะลูกสวย ลูกหนึ่ง ตรงนี้ก็ยังอ่อนอยู่ แน่ หาคนซอยเก็บหาคนซอย หาคนซอยถือ ลูกนี่ลูกหนึ่ง เก็บ โอ๊ะล่ะ ก็ยังอ่อนอยู่ สามลูก
Zeig mal Kürbis.
ลูกหนึ่ง อันนี้ลูกน้อย เก็บ
Kann ich für andere weitermachen?
โซ พริกจ้ะ สีแดงๆ สีแดงคือเล็บป่ะจ้ะ <laughs> นี่ สีงามหมดจ้ะ สีงามขนาด เผ็ดมากเลย ปีหน้าปลูกใหม่ ปลูกหลายกว่าเก่า ถ้ามันเกิดดีปะเนี่ย น่าได้แล้วจ้าพอแล้ว ฟักทองเราก็ได้หลายลูกอยู่จ้ะ ข้างบนก็ยังเหลืออยู่ เยอะเลย เบิ่งผักอันนี้จ้ะเพื่อนๆเขาเรียกว่า อีหยังเนาะภาษาไทยลืมอีกละ เอ่อกะหล่ำดาวแม่นบ่กะหล่ำดาวจ้ะแม่นแม่น กะหล่ำดาวจ้ะนี่ กำลังแบบ ตุปุติปิอยู่เนาะ มีหลายต้นอยู่จ้ะ กรอบมาก เนี่ยต้นเนี้ย ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วต้น ก็เก็บไปกินได้เหรอ เหลืออยู่จ้ะเนี่ย เยอะเลย มื้อหน้าสิมา ทำลายมันได้แล้วเนี่ย ตายหมดแล้วจ้ะบักอึ ฟักทองเราตายหมดแล้ว สวนตายหมดแล้ว อากาศเย็นแล้ว โอเคจ้ะ พอกันคลิปหน้าอีกเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้พอส่ำนี้ก็เนาะจ้ะเนาะ <laughs> หนาวจ้ะ จะเข้า บ้านแล้ว ขอบคุณด้วยค่ะที่รับชมคลิป ฝากไว้แค่นี้จ้าหวัดดีจ้า บ๊ายบาย